เพราะคริสเตียนเราพระเจ้าก็อวยพรให้เราสามารถที่จะมีสิ่งที่ ใช้ได้จ่ายได้ในสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วเพราะนั้น ก็อย่าไปกังวลนะบางคนบอกว่าน้ำมันไม่มีน้ำมันไม่มีเนี่ยขับไปด้วยความเชื่อมันต้องมีนะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้เรื่องจริงนะมีครั้งหนึ่งเราไปรับใช้พระเจ้าที่ อะไรอยู่บนยอดเขาอะนะอันนี้ผมเป็นพยานเลยอ่ะพี่อั๋นไปด้วยวันนั้นอยู่ในนั่งนั่งรถเดียวนั่งรถผมไปด้วยอะไรนะเขาเรียกเขาเรียกที่นั่นเขาเรียกอะไร อุ้งผางอ่ะอุ้งผาง นะ เราไปที่อุ้งผางไปรับใช้พระเจ้าไปประกาศข่าวประเสริฐที่นั่น นะครับ อ่า ต้องต้องผ่านไอ้อะไรอะไรพบพระนั่นนะที่ว่ามันมีคอปเตอร์มีเครื่องเครื่องบินรบอะไรนะนะเราก็ไปทางลำบากมากคดเคี้ยวเป็นพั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 นคือมันต้องอ้อมเขาอ่ะปุ๊บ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 นะ รู้สึกมันมี มีมีพี่อั๋นนะนะพี่อั๋นในนี้มีใครไปไหมฮะที่อุ้งผางยกมือขึ้นนะอ่าครับเนี่ยนะที่ไปกันมีความสุขนะสนุกมากเลย นะได้รับพระพรหัวเราะตลอดทาง นะพอขากลับเราขึ้นมาพี่อั๋นนั่งรถผมนะ อ่าเราก็มาถึงกลาง กลางเขาเลยไม่มีปั๊มน้ำมันเลยแต่น้ำมันเรา เกือบหมดละ มันออกมาที่แดงแล้วแต่ทางที่จะต้องลงมาเนี่ยอีกประมาณสี่สิบกว่ากิโล ซึ่งมันไม่น่าเป็นไปได้เลยว่ามันจะ ผ่านพ้นไม่ได้แต่เราก็อธิษฐานด้วยความเชื่อ นะ อ่าอันนี้เป็นพยานเลยนะอันนี้เรื่องจริงเลย นะครับเอ้ยทำยังไงปั๊มก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะผมก็จับเบาๆแล้วอธิษฐานเบาๆพระเจ้าได้ทรงโปรดเถิด ได้ทรงโปรดให้รถคันนี้ไปถึงจุดหนึ่ง ลงเขาแล้วมีปั๊มน้ำมันทันทีเราก็อธิษฐานแบบนี้ นะส่วนพี่แดงพี่แดงพี่พี่อั๋นนั่งอยู่ในรถผมก็ช่วยกันอธิษฐาน นะเราก็ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอลงมาถึงใครวันนั้นใครนั่งรถผมมั่งนะผมจำไม่ได้ อ่าพี่น่ะอยู่ด้วย นะ พอลงมาถึงเชิงเขาเจอปั๊มน้ำมันเอสโซนะ อ่าก็เลี้ยวเข้าไป นะครับเลี้ยวเข้าไปแล้วไม่คิดอะไรหรอกนะแล้วเติมเติมเสร็จ ออกมาเอ้ามันเป็น หลังปั๊มน้ำมันเอสโซเป็นคริสตจักร อ่าพระเจ้านะยิ่งใหญ่มากเลย นะเป็นคริสตจักรนะครับแล้วเราก็เลย ออกมาไม่ได้คิดอะไรพอไปไปแวะพักกินข้าวเออเมื่อกี้เป็นคริสตจักรนะเราลืมเข้าไป อู้นี่ เรากะว่าจะเข้าไปใหม่แต่คิดว่าน่าจะไม่มีปั๊มน้ำมันนั่นแล้วล่ะ นะพระเจ้าอาจจะเนรมิตให้เรามีน้ำมัน นะลงมาปุ๊บก็เจอน้ำมันเนี่ยอัศจรรย์ซึ่งเป็นเป็นไปไม่ได้ฮะเพราะว่ามันมันแบบร้องแล้วร้องอีกเราก็ด้วยความไม่กังวลเราอธิษฐานด้วยความเชื่อ สุดท้าย น้ำมันได้เต็มถัง นะขอบคุณพระเจ้านะครับ นะพระเจ้ายิ่งใหญ่จริงๆนะครับอะไรที่เราเชื่ออะไรก็อัศจรรย์คนที่นั่งอยู่ในรถผมจะรู้เลย นะเราอธิษฐานกันตลอดเลยพอรู้ว่าน้ำมันจะใกล้หมดแล้วอธิษฐานตลอดเลยนะยังไงก็พระองค์ไม่ให้เรากินข้าวลิงแน่นอน นะ เราก็ ลงมาถึงเชิงเขาแล้วก็ไป ออกมายังแม่สอดได้นะครับ เราเรารับใช้แต่ก่อนเราจะรับใช้แบบนี้ นะทุกทุก ปีหนึ่งเนี่ยอันนั้นยืนยันนะครับ ปีหนึ่งทุกทุกแต่ก่อนเนี่ยถ้าเป็นช่วงหลังจาก คริสต์มาสเราก็จะขับรถไปคนละคันนะ พี่พี่พี่แอดก็ไปต่างไปต่างคนต่างไปเป็นขบวนแล้วก็รับใช้สามวัน ไปเรื่อยๆไม่มีจุดหมายนะครับตรงไหนก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ประกาศข่าวประเสริฐอยู่ปั๊มน้ำมันก็ประกาศนะอยู่ตรงไหนก็ประกาศเนี่ยอันนี้ก็เป็นพระพร นะครับอันนี้ก็แปลกนะครับ